โอ้ วันนี้คุณย่าเจอกองเลือด คุณย่าต้องไปสืบจากศพแล้วเนี่ยค่ะ โอ้เนี่ย เนี่ยกองเลือดเต็มเลยหยดหยดหยด ต้นเหตุอยู่ที่ไหนนี่ นี่อะค่ะ ต้นเหตุ ตามต้นเหตุมาเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นทางเลยค่ะ นี่ค่ะเขาเลยค่ะ มากับฝน ตัวทากเนี่ย ไปกินเลือด ใครมาเนี่ยโอ้โห เดินไม่ไหวแล้วเนี่ย กินเยอะเกิน ท้องแตกเลย โอ้ยไปไม่ไหวแล้ว